สวัสดีครับพี่หมานครับ
ครับสวัสดีครับ
แฟนมวยถามมาเยอะมากเลย ว่าแสงมณีไฟต์ต่อไป มีคิวหรือยังครับพี่
ก็ทางผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายครับ
ครับ
ไม่ว่าทางเกียรติเพชรหรือเพชรยินดี
ครับ
ครับทางเสี่ยโบ๊ทก็
คือต่อยได้หมดเลยเพชรดีเกียรติเพชร
ใช่ครับ ครับอยู่ที่ใครเสนอรายการมาก่อน
อื
และที่ลงตัวหรือไม่
ม ครับ
อย่างเสี่ยโบ๊ทก็เสนอก้าวหน้ามา ก็ต้องไปเคลียร์ว่า
อ่า
กับยอดเหล็กเพชรเนี่ยจบได้ไหม
อ๋อ
ถ้าไม่ได้ทางผู้ใหญ่ทางเกียรติเพชร
อืม
ก็เสนอมาเหมือนกัน
เจอกับ
ก็ไม่กุหลาบดำก็ตะเภาแก้ว
โอ้คู่ดีเลย
ครับผม
นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนก้าวหน้าเขามีรายการเจอยอดเหล็กเพชร
ครับตัวนั้น
ที่ภูเก็ต
ให้ผู้ใหญ่ไปเคลียร์กันก่อนครับ
อื ม
น่าจะลงล็อกเร็วๆนี้ครับ
อ๋อก็มีสอง choice ก็คือก้าวหน้าหรือไม่จะเป็นกุหลาบดำตะเภาแก้วประมาณนี้
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า ไฟต์ที่แล้วที่บุรีรัมย์ พี่หมายพอใจฟอร์มแสงมณีไหมพี่
ผมพอใจนะ
อืม
น้องเขาต่อยได้ดี
ครับ
ผมไม่ได้ห่วงเรื่อง ภาพแพ้ชนะ
อ่าอ่าอ่า
แต่มองว่า ต่อยให้เต็มที่เราไม่ห่วงเรื่องอยู่แล้ว
ครับ อืม
ชนะใจคนดูถือว่าโอเคแล้ว
ครับ อืมแต่ว่าก็ต่อยได้มันนะวันนั้นนะ ต่อยสนุกมากสนุกมากนะครับแต่ว่าตอนนี้แสงมณี
สนุกครับวันนั้น ครับผม
ไม่ได้ซ้อมอยู่กับพี่หมานซ้อมที่ไหนพี่
คือผมเอาที่น้องสะดวก
อ๋อ
น้องอาจจะเปิดซุ้มไก่ที่ขอนแก่น
อืม
อยากซ้อมที่ค่ายเจริญวิทย์
เพชรเจริญวิทย์
ใช่เพชรเจริญวิทย์หรือว่าไปที่ดาบรัน
อืม ได้หมด
เราก็เคลียร์กับผู้ใหญ่เรียบร้อยแล้วเอาที่น้องสะดวก
อืม ครับ
มาที่กรุงเทพเราก็มี ค่ายไว้แล้ว
อืม
มีคอนโดให้พัก
โอ้โห
เอาที่น้องสะดวกเลย
พร้อมทุกอย่าง
ใช่ครับพร้อมทุกอย่าง
อ่าแต่ว่าแสงมณีเขาขอเองที่จะไปซ้อมสารคามใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วอนาคตจะกลับมาที่ค่ายไหมพี่หรือว่าได้หมด
ไม่มีปัญหาครับเอาที่น้องสะดวก
อื
นะอยากซ้อมกับใครหรือคือเราอิสระกับน้องอยู่แล้ว
ม ครับพี่แล้วก็อีกคำถามสุดท้ายพี่ระหว่างก้าวหน้า กุหลาบดำตะเภาแก้วพี่หมายอยากเจอใครที่สุด
ได้หมดครับอยู่ที่ผู้ใหญ่อยู่ที่ผู้ใหญ่
อื
คุยกัน
ม
นะผมนะแฟร์ทุกอย่างอยู่แล้ว
ครับ ได้หมดเลย
ใช่ครับ
เพราะว่ามันก็ต่อยได้หมดอยู่แล้วสามคนนี้อืมอืมอืมโอเคครับขอบคุณมากครับพี่หมายครับ
ต่อยได้หมดครับผม ครับสวัสดีครับ
ครับผม